โอ้พามาเบิ่งควายอีกฝูงหนึ่งฝูงบักใหญ่เลยครับพี่น้องเฮาแต่จริงๆแล้วบ่ได้มานำหาควายฝูงนี้เด้ มานำหาควายอีกฝูงหนึ่งอันนี้อยู่นี่มีประมาณจักโตครับ
ประมาณ40กว่าแล้วครับ
40กว่าแต่ว่ามีหลายเจ้าของเนาะ
ครับ3เจ้า4เจ้า
ตามเจ้าแต่ว่าควายมีแต่ควายเกรด F1 หมดเลยครับพี่น้องอันใดของพ่อครับของพี่
เนี่ยแม่นเบิดแล้วครับเนี่ย
นี่แม่นหมดบ่นี่
ครับเลย
ไอ้นี่แม่นบ่ครับนี่
อันนี้ก็แม่นครับ
เอายกตัวอย่างมันเข้าใกล้ได้บ่ครับ
ก็ได้ซ้ำนี่แหละ
อ๋อได้ซ้ำนี่เนาะยกตัวอย่างนะครับควายแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ยก็ประมาณ140 130กว่า
130กว่าไปหา140เนาะ
ครับ
แม่นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุอ่ะ
บ่แม่นครับคะแนน
โอ้อันนี้มันก็อันนั้นมันดีแน่ก็อยู่ประมาณ60กว่าแล้ว
60กว่าเนาะครับประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็มีเฮามีโคมแบบ มันอยู่ประมาณนี้จังสิว่าควายโคมนี่ก็อยู่ประมาณนี้คือกันบ่ครับ
คือกันครับแล้วแต่
โอ้
ตัวควายครับ
โอ้บ่หนักเด้อพี่น้องเฮา เป็นควายพื้นเมืองแต่ว่าเคียงควายใหญ่แล้วก็ถามว่าเพิ่นเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติแบบ ในฝูงจังซี่เนาะครับ
ควายบ้านๆนะครับ
ครับผมควายบ้านแต่ว่า ผมว่าควายอยู่ทางบ้านผมทางแก้งน้ำตอนโตใหญ่แล้วนะพี่น้อง ว่าพ่อควายหมู่นี่คนละเรื่องเลยบัดนี้ <laughs> จริงๆมันก็พ่อเหมือนกันแหละพี่น้องแต่ว่าหังโอ้ควายเคียงดีครับพี่น้องเราเมื่อจังยกตัวอย่างนี่60กว่านี่ถือว่าบ่หนักได้พี่น้องควายแม่ สำหรับควายแม่นะครับผม พุ่นล่ะ มีแต่ตัวสูงๆเด้พี่น้องโอ้ยแม่เขาง่วงตัวนี้แม่
มูลา
มูลาก็มีเนาะครับ60กว่า เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกจักตัวหนึ่งตัวนี้มันของพี่ป่ะครับ
อันนี้บ่แม่นครับ
โอ้บ่แม่นเนาะ
แม่นแต่ตัวนี้มูลาก็แม่นโอ้เพื่อกัน
ตัวนั้นแม่นบ่แม่นที่ผมถาม60กว่าแม่นบ่นั่น
ครับ
ตัวนี้แม่มูลานี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
แม่มูลานี่ก็อยู่ประมาณ50นี่แหละครับ
ถือว่าคุยกันได้ครับพี่น้องถือว่าเกษตรกรอยู่ได้แล้วก็ เกษตรกรนาไม่จังผมที่อยากเอาไปเริ่มต้นถือว่าไปได้ครับพี่น้องซ้ำนี่บ่สร้างตึก แม่คงแม่เขายาวๆนี่แม่นบ่ครับนี่
อันนี้ของตาเพิ่นครับของตา
โอ้ของตามันเนาะ อันนี้เด้ครับนี่
อันนี้ก็ว่าแม่นค่อยคอกเดียวกัน
โอ้ครับผมโอ้ควายถือว่าโอเคนะพี่น้องเฮา
อยู่กลุ่มพุ่นออกหน้าพุ่น
ครับผมอันนี้เฮาขึ้นบ้านใดครับ
คือบ้านหนองกรุงโนนลังนะครับอำเภอชุมแพ
หนองกุงโนนลั่ง ตำบล
หนองเขียด
หนองเขียดอำเภอชุมแพขอนแก่น ผมก็มาจังไดพวกพี่น้อง <laughs> ผมมาพอควายบักมูบักใหญ่เลยมื้อนี้ อันนี้ยกตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ถามว่ามีก็มีตัวเปิดตัวหยังอยู่เนาะครับมีตัวเปิดอยู่พี่น้องแต่ว่าหัง มันไปไกลมันเข้าใกล้บ่ได้แหม แต่ว่าขันอยู่ในคอกนี่ง่ายโพดเนาะครับขันเห็นกันในคอกนี่ง่ายนะครับพี่น้อง ถือว่าน้อยยังกันขันมีคนอยากมาเล่นน้ำมาได้ยังไงครับ
ก็มานี่แหละครับ นี่แหละตำบลหนองเขียดเท่านี้ละบ้านหนองกรุงโนนลัง
ตำบลหนองเขียดเนาะซื้อหยังครับ
ซื้อภูทรครับ
ผู้ท่อน มีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
เอาลงไว้ให้พี่ให้น้องเฮาจักหน่อยนะ
089 ครับ
089
987
987
0682
0682
ครับ
เอาโอเคซื้อพี่หยังครับ
ภูทรครับ
พี่ผู้ท่อนนะครับผมก็มีควายอยู่นี่หมู่หนึ่งบักใหญ่เลยพี่น้องเฮาก็โทรมาเล่นน้ำหยังลำพี่ผู้ท่อนเราได้ครับเดี๋ยวผมก็ให้เบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าใกล้บ่ได้นะครับผมแต่ว่ามือนี้ก็มีตัวอย่างให้เบิ้งแล้วก็อยู่บ่หนักครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับแต่ละตัวเนาะ
ครับผมครับก็อยู่ตั้งแต่แม่น้อยแม่ใหญ่คมน้อยคมใหญ่
โอเคครับผม ครับผมครับผมเอาโอเคครับการเดินทางนี่เฮ็ดให้เฮาพอเรื่องราวดีๆเพราะรู้จักจบสิ้นดีๆเด้ครับพี่น้องเฮา มื้อนี้มาอำเภอสีชมพูชุมแพนี่ถือว่าคุ้มค่าที่สุด ของการเดินทางในช่วงวันหยุดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาฮอดดงมันเลยเด้ แล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติ ที่ได้เข้ามานะครับเพราะว่าการเดินทางนี่นอกจากเฮ็ดให้เฮาพ้อเรื่องราวดีๆยังพอให้เฮาพ้อมิตรภาพดีๆครับพี่น้อง ถ้ามื้อนี้ผมพอมีโอกาสได้รู้จักกับพี่ดาบ ทนนะครับผมพี่ดาบทนที่อยู่นำกัน 2-3 คลิปล่าสุดนี้นะครับ ก็คงสิบ่มีโอกาสได้มาเยี่ยมฟาร์มควายบักใหญ่แห่งนี้ ในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็คือเข้ามาในฟาร์มควายแบบ ของ ปู่เสิร์ชนะครับของคุณตาเสิร์ชของคุณปู่เสิร์ชนะครับ บ้าน ตำบล อีหยังล่ะตำบล นกเขียนเดี๋ยวสิถามคุณตานะครับแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอชุมแพขอนแก่นครับ มีควายอยู่นี่ประมาณ80ตัวครับพี่น้อง แล้วผมพ่อบักหงสยาม2อีกตัวหนึ่งแล้วครับ จากที่คลิปก้อนๆนี่ผมพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ้งบักหงสยาม นี่ผมพ่ออีกแล้วบักลามาพี่ลูกโอ้ยบักนี่อัตลักษณ์ควายไทยเขา งามแห้งนะครับผมควายผูคุ้มฝูงตัวนี้นะครับเราแม่นี่ก็ว่าเป็นของควายครับพี่น้อง เป็นควายไล่ธงแต่ว่าทางควายเกรด F1 F2 หมดครับ เบิ่งว่าสิไปทางใดมันนะ ไปไสก็บ่รอดหรอกครับพี่น้อง เพราะว่าที่ตรงนี้จำกัดก็คืออ๋อเพิ่นสิไปลงน้ำนะครับผม เพิ่นจะไปลงน้ำพอดีมีบวกน้ำอยู่หันเด้อพี่น้องเด้อ หลายนะครับพี่น้อง ควายอยู่นี่81ตัวผมเห็นอยู่ บ้าน เล่าพ้นท่องของคุณตาเรื่องตาเดือน40กว่าตัวแต่ผมก็ว่าคักแล้วอยู่นี่80ครับ เอาวันสิพากันไปไสละบัดนี้ โอ้ยเห็นคนรอมากเลยยังพากันย่างวุ่นวันวุ่นวันนี้บัดนี้แหม่ จังได๋สิได้บัดนี้ <laughs> สงสัยเราสิไปนอนน้ำครับพี่น้อง พูดล่ะหลายนะครับผม สุดยอดนะครับ มือนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ พอดีผมกับพาพี่ดาบทนเพิ่นมาหาควายไปเลี้ยงพร้อมนะครับพี่น้องพี่ดาบทนเราก็ อยากได้ควายไปเลี้ยงแล้วควายอยู่นี่มีแต่โตใส่ได้เลยนะครับพี่น้องมีแต่โตสูงๆงามๆใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับแต่ว่า เราสิพากันไปไสล่ะ <laughs> ที่เราอยู่นี่300กว่าไร่นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มีหยังหลายนะครับพี่น้องแต่ว่าเราบ่อยู่นิ่งๆให้ไทยเด้ เพลงไหนเรายังสิอยู่ให้เราไปนาไปเรื่อยเด้บัดนี้ โอ้ยเนาะ แถวอยู่นี่ปลูกหญ้าสไตโลครับ หญ้าสไตโลนี่งัวควายกินดีเด้อพี่น้องกินแล้วมันจะ ดีให้เคียงดีสีดีนะครับผม นี่หญ้าสไตโลนี่น้ำสนามบอลบ้านโรงเรียนบ้านเฮานี่ก็โอเคนะครับผม ถือว่าใส่ได้เมื่อกี้ก็พ่อบักเถือกงามๆบักหนึ่งนะครับ โอ้ยธงหญ้าสไตโลบักสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่แม่นี่ก็บ่หยอกได้นี่อาบน้ำอยู่นี่ ถือว่าใส่ได้เลยนะครับหุ่นนี่สุดยอดมากๆนะครับผม แต่ว่าเราเข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้องยังไหนสิเข้าใกล้ได้ก็นี่เฮ้ต้องเอาเข้าคอกบ่หรือจังได โอ้ยยางน้ำควายมือนี่ก็จ้อยทนแล้วผมอะ ไปล่ะมา นี่เร็ว อ่ะไปไปไปนี่แม่นี่ก็บ่ขี้ไล่ครับ สุดยอดมากๆครับ คุณยายยกตัวอย่างแม่โคมพอดีพอดีนี่อยู่ประมาณโคมเท่าใดครับ เอาพอดีพอดีราคาบ่สร้างตึกเกษตรกรอยู่ได้
ราคากลางบ่สั่ง
70,000 กว่าแม่ลูก
60,000 กว่า
60,000 กว่า
ประมาณ 65,000 70,000
ครับผม ครับผม
65,000 60,000
ครับ
แม่ลูก
50,000 กว่ามีบ่ครับ
มีอยู่แต่ลูกตัวน้อยแม่มันเป็นแม่น้อยจากน้อย
อ๋อ ครับผม ยังเพิ่นได้ถึงแสนจักโคมครับพี่น้อง
บ่ถึง
นั่นก็อันนั้นก็คุณตาประเสริฐผมนึกว่าปู่พยับคำพันธ์มาเฮ็ดรีสอร์ทไว้ขอนแก่นบ้านผมครับพี่น้อง
บ่เลี้ยงเป็นแสน
<laughs> แต่ว่าเป็นอย่างนะครับพวกเราก็อัธยาศัยดีอารมณ์ดีแล้วก็ ผมก็ คันแม่นว่าบ่ได้ฮู้จักกับพี่ดาบทนก็คงสิบ่ได้มีโอกาสเข้ามานะครับ ก็นี่ล่ะการเดินทางก็เฮ็ดให้เฮา พ้ออิหยังดีๆหลายเดี๋ยวมีโอกาสหน้า
จ้า
ลูกหลานสิมาใหม่
มาโลด
มาถ่ายอยู่คอกเลยตอนมันเข้าคอกนะครับผมตอนมันเข้าคอก
มาตายเลย ลูกชายกับ ผู้เจ้าของควายแท้ๆเนี่ยเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์
ครับผม
เป็นนายสัตวแพทย์สอนอยู่ขอนแก่นมหาลัยขอนแก่น
ครับผม ครับ เดี๋ยวจังมาถ่ายดีๆตอนนี้มันเข้าใกล้บ่ได้ครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยว จังเอาโดรนไปบินครับ
ยามมื้อแลงมันก็เข้ามา
ครับผม
ค่ำจักหน่อยก็เข้ามาดอก
ยายหยังครับ
ยายชื่อยายอานนท์
ยายอานนท์กับ
ยายอานนท์อานนท์พรหมศักดิ์
ยายอานนท์พรหมศักดิ์กับคุณตา
ตาประเสริฐพรหมศักดิ์
ประเสริฐพรหมศักดิ์ก็คือเขามาบ้านโนนลังเนาะครับ
ค่ะ
มันหนูลัง
บ้านโนนลังตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับมาพ้อควายอยู่หลายหมู่นะครับผมตอนแรกที่ผมไปเรียนอยู่แถว ทางบ้านผมคือแก้งน้ำตอนนั่นก็เป็นควายหลายหมู่หลายกลุ่มคือกันผมก็คิดว่ามันคักแล้ว มื้อนี้มาเล่นชุมแพเล่นสีชมพูนอกจากได้พ้อควายงามบักหงสยาม แล้วก็ผมกับพาพี่ดาบพี่ไส้นะครับผมคนใหม่ มาหาเลาะเบิ่ง ควายไปแบ่งควายไปเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
แม่นๆครับแม่น
ก็ส่งที่สำเร็จหลายอยู่ดอกครับมื้อนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ เทียบกับมือที่เฮาไปไอ้
<laughs>
ทางเงินแก้งน้ำตอนนั่นคนละเรื่องเลยนะครับผม
คนละเรื่องเออ คนละเรื่องคนละเรื่อง
ก็ถือว่าสิสำเร็จอยู่ครับพี่น้องก็มีส่งที่สำเร็จอยู่แล้วก็โอเคอยู่นะครับเป็นควายเกรด F1 F2 มัดนะครับผมเพราะว่าจะเป็นคอก
มักแบบใดก็ได้มักรุ่น
ที่แรกที่เฮาลงเมื่อกี้เนาะที่ผมเอาโดรนบินให้พี่น้องเบิ่งน่ะ
เออแม่นๆเมื่อตะกี้ก็ คักอยู่
นั่นก็โอเคคือกันนะครับแล้วมาคอกนี่อีกคือเลี้ยงแบบของเฮามีทีจักหลายปานใดครับคุณยายครับ
200กว่าไรน่ะ
200กว่าไร่แล้วลงหญ้าห้ามาตาสไตโลไว้ให้ควายได้เล่มวิตามินหลายนะครับหญ้า
เดี๋ยวนี้การนามาตาแล้วกัน
ครับผม
อย่าดูสิทั้งคุณ
ครับผมนามาตาลูซี่สไตโลอยู่นี่
ของเด็กเล่น
ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่า ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งของการมาถ่ายควายฝูงก็คือมันตื่นเนาะพี่เนาะ
ไกลลูกไกลอย่างไกลไกลมาก
มันตื่น มันบ่คุ้น
เพราะนั้นเราต้องมาถ่ายอยู่ในคอกแต่ว่าเป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาโดรน บินเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งคันมีโอกาส เฮาก็จังมาถ่ายอยู่คอกดีๆครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ นะจบที่คอกของคุณตาอานนท์โอคุณตาประเสริฐกับคุณยายอานนท์
โฆษณาขายให้น้ำเนี่ย จ้า
โชคประเสริฐฟาร์ม
โชคประเสริฐฟาร์มบ้านโนนลังตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ เฮาเข้าไปใกล้ควายบ่ได้แต่มันก็บ่แม่นหยังเด้พี่น้องมันตื่นซื่อตามธรรมดาของควายฝูงแต่เวลาอยู่ในคอกมันก็ลึงๆนี่ล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาโดรนไปบินให้พี่น้องเบิ่งเก็บบรรยากาศเบิ่งช่วงท้าย ดีกว่าเราก็เอาซ้ำนี้ครับมื้อนี้พี่น้องเฮาทริปนี้เฮาก็จบไว้ซ้ำนี้นะอำเภอสีชมพูและอำเภอชุมแพขอนแก่นครับผม กรฮักคนค้นชีวิตครับก็ฝากติดตามได้ทั้งเพจ YouTube และเพจ Facebook ทั้งสองเพจนะครับว่าจะเป็นกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตแล้วก็กรฮักคนค้นชีวิตเบื้องใดเหมือนครับพี่น้องนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องเฮา ควายเบอร์นี้ก็คือ ถามว่าโคมหนึ่ง50,000กว่า60,000กว่า70,000โอเคบ่ใส่ได้บ่ผมบอกเลยว่าโอเคมากๆช่างแม่นี่ก็คงจะบ่ถึง50,000ดอกน่าจะอยู่ประมาณ40,000กว่านะครับผมช่างโคมบางทีก็อยู่ประมาณ50,000กว่า60,000นะครับผมโคมใหญ่ๆสูงๆแน่140แน่ก็สิอยู่ประมาณ70,000ครับพี่น้องควายอยู่นี่80ตัวครับพี่น้อง มาลงนี่โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับผม สุดยอดมากๆครับ